สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับเป็นโมเดลนะครับที่ สะพานเหล็กนะครับผม ก็วิธีมาก็ลงที่สถานีรถไฟสามยอดนะครับ มันอยู่แถวเยาวราชนะครับผมที่นี่ก็จะมีพวกโมเดลนารูโตะ นะครับมีหลายเกรดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันนะครับที่สะพานเหล็กนะครับมีกะ ที่แถวเยาวราชนะครับไปดูกันเลยครับ